ได้มาเจอกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ใช่มาเก็บงวดใช่ไหมคะ
ไปไปแนนมาตามค่ะ
อ๋อ ตกใจหมดพอดีจะกำลังจะจะให้อธิบายให้บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บตังค์หน้าเวทีวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณแอนสวยไหมคะ
อ๋อ
สวย
โอ้โหสุดยอดมากเปล่งประกายสุดๆช่วงนี้ถ่ายรูปกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะที่ทำให้คุณแอนอรดีและพวกเรานะคะชาวโตโยต้านครนายกและทุกท่านได้มาเจอเจอกันนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะเซลฟี่เพราะฉะนั้นจะติดทุกคนเลยนะคะใครยืนได้ยกมือได้นะคะยกมือมาเลยนะคะแล้วต่อไปค่ะนะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะคุณสิริวัลบุญวิสุทธิ์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้านครนายกจำกัดให้เกียรติในการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับคุณแอนอรดี
มีมาลัยนะคะมามอบให้กับคุณแอนด้วยนะคะไม่ได้แค่พี่แอนคนเดียวนะ
เออ
สาวสาวแดนเซอร์สวยๆด้วยนะคะว้าว
นี่น่ารักมากๆนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อ่า ขอบคุณมากๆเลยค่ะว้าวเป็นไงนะคะซึ่งคุณหญิงจะเป็นแฟนคลับของพี่แอนแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ของเราด้วยนะใช่ไหมคะนี่ของพี่แอนค่ะ
นี่ อ๋อ ขอเสียงปรบมือหน่อยเล
เย้
ยเดี๋ยวจะขออนุญาตนำกับ
เหลือเหลือเหลือคนหนึ่งค่ะเอา
นะคะ
แบ่งให้แบ่งให้
เอ๊ะเป็นไงนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเราต้องให้ผู้ชายนะคะ
อ่าใช่ค่ะนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพเป็นการเซลฟี่นะคะขอเชิญเลยค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลย เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะนะคะโอ้โหเป็นไงน่ารักมากๆเลยทุกท่านคะสองมือเลยสองมือเลย
โอเคเตรียมไว้เลยนะคะเตรียมไว้เลยนะค้างไว้เลยนะด้านหลังที่นั่งด้วยนะคะด้านหลังที่นั่งด้วยนะคะโอเคด้านหลังด้วยนะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเย้
เราต้องยกมือให้เขานะ
ค้างไว้ค้างไว้
อีกครั้งหนึ่งก็หนึ่งสองสามเย้
เย้
นะคะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งต่อเลยนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะผู้บริหารนะคะจากทางบริษัทโตโยต้านครนายกจำกัดนะคะและท่านนั้นนะคะอ่าเดี๋ยวบริษัทโตโยต้านครนายกจำกัดนะคะพร้อมด้วยท่านผู้บริหารค่ะจากทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกขอเรียนเชิญเลยค่ะด้านบนเวทีเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่านะคะ
คนเยอะมาก
นะคะแต่ว่าคุณหญิงของเราท่านผู้บริหารค่ะ
ค่ะ
ก็ได้คิวมาเพื่อพวกเราชาวนครนายกนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ได้มามีความสุขกันแบบนี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ขออีกหนึ่งท่านค่ะขออีกหนึ่งท่านชูมือมาสูงสูงหนึ่งสองสาม
โอ้มีกอดด้วย
จำกัดนะคะรวมถึงค่ะจากทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะปรบมือดังๆให้คุณหญิงหน่อยเลย
ผู้บริหาร เย้
ดูไว้นะดู
นอกจากจะใจดีจ้างแอนอรดีมาแล้วยังเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับติดตามด้วยแล้วก็ที่สำคัญนี่ไม่ชอบอะไรเลย
ทำอะไรคะ
รถพอแล้วค่ะวันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวจะสนับสนุนตอนลืมเลือกใช้โตโยต้าก็แล้วกันนะคะ
นี
จริงๆมีทุกรุ่นให้เหมาะกับทุกๆท่านเลยอยากจะใช้แบบไหนจะได้รถเก๋งหรือว่ารถกระบะ
่
เราต้องร่วมจอยกันนะครับทุกคนทั้ง
ก็ได้ เลือกได้เลย
นี่น่ารักมากๆเลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้เครื่องกำลังติดเลย
แปดพันกว่าคนเนี่ย
ค่ะ
นะคะ
ขอบพระคุณสำหรับทางด้านผู้บริหารโตโยต้านครนายกด้วยนะคะแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานของวันนี้แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับแฟนหมอลำ